สวัสดีค่ะ เราจะมาดูค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกชนิดถ่วงน้ำหนักกันบ้างนะคะ ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกชนิดถ่วงน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นค่าเฉลี่ยที่ใช้สำหรับหาพวกอัตราส่วนเหมือนเดิม โดยที่มีตัว p คงที่ p ก็คือตัวบนเนี่ยคงที่ แต่มีน้ำหนักไม่เท่ากัน เราจึงจำเป็นต้องถ่วงน้ำหนักนะคะ อันนี้เขาจะยกตัวอย่างมาให้ดู เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของเราดีกว่า ตัวอย่างของเรานะคะบอกว่าชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถตลอดระยะทาง 600 กิโลเมตร ถ้าใน 100 กิโลเมตรแรกนะขับด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครูให้ดูใน 100 กิโลเมตรแรก ขับด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย v คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ขับรถด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะอีกระยะหนึ่งคือ 200 กิโลเมตร ตัวนี้คือ 200 กิโลเมตร อัตราเร็วคือ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไประยะที่ 3 นะคะ ก็คือ 300 กิโลเมตร 300 กิโลเมตรนี่ขับรถด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็สามารถที่จะหาความเร็วเฉลี่ยตลอดระยะทางได้ ทำแบบปกติเลยนะ มันก็คือ v เฉลี่ยของเราจะเท่ากับระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด ระยะทางทั้งหมดเลย หารด้วยเวลาที่ใช้ไปทีนี้ระยะทางทั้งหมดของเราเป็นเท่าไหร่ ระยะทางทั้งหมดของเราก็คือเกิดจาก100 กิโลเมตรแรกบวกด้วย 200 บวกด้วย 300 นั่นเอง แล้วก็หารด้วยเวลาทั้งหมด เวลาทั้งหมดเกิดจากอะไรคะ เวลาอันแรกคือ อยากได้เวลาก็คือ 100 หารด้วย 80 ถูกไหม ตัวนี้เราก็ 100 หาร 80 เวลาที่ 2 ก็คือ 200 หารด้วย 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ 300 หารด้วย 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็คือเวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยอัตราเร็วนั่นเองนะคะ S เท่ากับ VT อะไรพวกนี้เราย้ายข้างเอานะ อันนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นตัวแรกก็จะเป็น 100 ส่วน 80 บวกด้วย 200 ส่วน 120 แล้วก็บวกด้วย 300 ส่วน 100 นะคะ ตัวนี้ก็จะตรงกับสูตรข้างบนของเรานี่เลย อัตราเร็วเฉลี่ยตลอดระยะทางเท่ากับระยะทางแต่ละอันบวกกัน แล้วก็หารด้วย อันนี้คือเวลานั่นเอง ระยะทางหารด้วยอัตราเร็ว ระยะทางหารด้วยอัตราเร็ว ระยะทางหารด้วยอัตราเร็วก็คือ t รวมอยู่ข้างล่างนะ มันก็จะตรงกับตัวนี้ของเราอันเดียวกัน แต่ว่าอันนี้คือเราหาตามปกติเลยนะ เสร็จเรียบร้อยหาค่าคำนวณค่าออกมา มันจะได้เป็น 101.40 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ง่ายไหมคะ อันนี้เราเรียกมันว่า ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกแบบถ่วงน้ำหนักนั่นเอง นักเรียนสามารถใช้ความรู้พื้นฐาน หาค่าออกมาธรรมดาก็เลยก็ได้นะ ก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t พวก v เท่ากับ s ส่วน t อัตราเร็วก็จะใช้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่น บาท หารด้วยกิโลกรัมมันก็จะใช้ตามลักษณะของข้อมูลตัวนั้นๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ